ยังคงอยู่กันในรายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะ ยังคงเป็นเรื่องร้องเรียนที่มาจากชาวบ้านค่ะ อย่างเรื่องนี้นะคะ
อืม
สาวออฟฟิศคนหนึ่ง
ครับ
ใช้ชื่อว่าสาวออฟฟิศเลยนะคะ บอกว่า ไม่มีรถเมล์ขสมกค่ะ คือจุดนี้เขาบอกเป็นจุดชุมชนค่ะ อยู่ในถนนหทัยราษฎร์สร้างเสร็จแล้วเป็นถนน4เลน รถวิ่งได้2เลน อีก2เลนจอดรถตลอดแนวทำให้รถติดมากนะคะ ที่สำคัญค่ะ ถนนเส้นนี้มีป้ายรถเมล์แต่ไม่มีรถเมล์ขสมกที่วิ่งผ่าน ก็อยากทราบว่าจะมีหน่วยงานไหนเข้ามาแก้ปัญหานี้ได้บ้างคะ เพราะว่าถนนเส้นหทัยราษฎร์ที่สาวออฟฟิศท่านนี้เนี่ยร้องเรียนมากับเราบอกว่ามีหมู่บ้านจัดสรรเกิดขึ้นมากมายค่ะ มีเป็นชุมชนคนมาอาศัยอยู่เยอะ แต่ว่าปัจจุบันในขณะนี้มีแค่รถตู้กับรถสองแถว ซึ่งไม่เพียงพอต่อการใช้บริการของประชาชนค่ะ เขาบอกว่าชาวบ้านที่ไม่มีรถส่วนตัวจะไปไหนมาไหนก็ลำบากนะคะ เสียเวลารอรถเป็นชั่วโมงชั่วโมง บางทีรถตู้ก็เต็มค่ะ บางทีก็เต็มมาจากอู่แล้ว รถสองแถวก็โหนกันถึงบันไดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะตามภาพเลย
อืม
มีป้ายรถเมล์แต่ไฉนเลยไม่เห็นมีรถเมล์สักคันวิ่งผ่านนะคะเขาบอกว่าถนนเส้นนี้ขึ้นอยู่กับสน.มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ
<chuckles> ครับ
แต่ไม่มีรถเมล์ในการให้บริการลำบากจริงๆนะคะ บอกว่านอกจากสงสารตัวเองที่เป็นสาวออฟฟิศแล้วต้องห้อยโหน
อืม
รอรถตู้ รอสองแถวไปทำงานแล้วค่ะ
<chuckles>
ยังสงสารเด็กนักเรียนเด็กตาดำๆนะคะ ไม่มีรถเมล์ให้โดยสาร วอนขสมกเถอะค่ะ ช่วยลงมาดูแลจัดหารถเมล์ให้วิ่งผ่านถนนเส้นนี้ด้วย อันนี้จากคุณสาวออฟฟิศ
อืม ครับ
ร้องเรียนมากับเราบอกว่า
อืม ครับ
ทำไมมันคนเยอะแล้วชุมชนเข้าถึงแล้ว มันก็น่าจะมีรถเมล์แล้วนะ
ก็ความเจริญมันเพิ่งมาถึงมั้งหรือเปล่า ถนนมันเพิ่งเสร็จน่ะ อืม เมื่อก่อนอาจจะไม่ใช่ถนนสี่เลนก็ได้ใช่ไหมฮะครับ อืม อืม
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ทางคุณโอภาสเพชรมุนีค่ะ ผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะคะ หรือว่าขสมก.ก็ชี้แจงเข้ามาเมื่อลุงแจ่มได้รับเรื่องร้องเรียนมา
ครับ อืม ครับ
ลุงแจ่มก็ถามไปทางผอ.เนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยวรอให้ชี้แจงเองก็ได้ไม่เป็นไร
อีก10 นาทีแล้วกันไม่เป็นไรนะ
ท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านอยากจะชี้แจงเองเรามาดูนี่ก่อนดีกว่าเป็นเรื่องที่คุณก็ต้องเดือดร้อนแน่ๆอ้าว
อ่ะงั้นเดี๋ยวรอท่านก่อน บ้านลุงอยู่ไหนบ้านหนูอยู่ไหนกันมาว่ากันค่ะ
ใครอยู่ลาดพร้าวใช่ไหม
หนูอยู่สุขุมวิท
นี่ใครอยู่ลาดพร้าวเขาบอกว่าวันเสาร์ที่ 22 นี้นะครับตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 10 ถึงบ่าย 3 โมงครึ่ง
ค่ะ
ถนนประดิษฐ์มนูธรรมถนนลาดพร้าว ถึงซอยลาดพร้าว 74 ถนนลาดพร้าวแล้วก็ซอย 107 แยก 2 ใช่ไหมฮะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามา
ไฟดับนะ
ไล่เรียงกันเลย
ไฟดับแน่นอน
อย่างวันนี้ลุงตอนนี้หลายจุดบางจุดตอนนี้เขาอาจจะยัง
วันนี้ก็มีเหรอฮะ
วันนี้ก็มีค่ะ
ฮะวันนี้ที่ไหนฮะ
ขออภัยค่ะตั้งแต่วันนี้เลยช่วงเช้าที่ผ่านมา 9 โมงเช้าถึงบ่าย
อ้าวเหรอ ครับ
3 โมงครึ่งนะคะ ซอยหัวหมาก 1 ถึงซอยหัวหมาก 3 ไฟฟ้าดับจ้ะก็อยู่ออฟฟิศอย่าเพิ่งเนี่ยอย่ากลับบ้านก่อน
ไฟฟ้าดับ ฮะ
3 โมงครึ่งนะ
ครับ
กลับไปแล้วร้อนนะจ๊ะ
ครับ
ศุกร์ที่ 21 ค่ะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ค่ะ 8 โมงเช้าถึง
ครับ
5 โมงครึ่งค่ะ หมู่บ้านวิเศษสุขนครซอยประชาอุทิศ 90 นะคะ
อืม
แต่ว่าวันธรรมดาเนี่ยคนยังอยู่ออฟฟิศยังไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกช่วงเวลาที่ดับ
ครับ แต่
เสาร์อาทิตย์เนี่ยสิ
แต่เสาร์อาทิตย์นี่ใช่ไหม
โอ้โห
ทำอะไรบ้างนะซักผ้าหุงข้าว
ซักผ้าหุงข้าวถ้าฝนตกก็ซักผ้าไม่ได้
แอร์
แอร์ต้องรีบตื่นนะปกติอยากตื่นสัก 10 โมง
คุณอยู่คอนโดไหมเหรอ
อยู่บ้านหลัง
อ๋อถ้าใครอยู่คอนโดล่ะอยู่ชั้น35
ไม่อยากจะคิดอะกว่าจะเดินลงมาค่ะ
<laughs> ตื่นมาทำไง
ตื่นมาทำยังไง
น้ำนะน้ำจะมีไหมไม่มีไฟเนี่ย
ไฟยังมีนะน้ำต้องกลัวเรื่องของเครื่องปั๊มน้ำสูบน้ำขึ้นไปเนาะว่าจะถึงไหม
ใช่ ไม่ได้อีกอืม
ไล่เรียงมาตอนแรกที่ลุงบอกไป
อ้าวเลยอ้าววันเสาร์มีที่ไหนบ้างครับ
วันเสาร์8โมงเช้าถึง3โมงครึ่งนะคะในพื้นที่นี้ตื่นเช้าหน่อยออกจากบ้านเถอะค่ะ
จะได้เตรียมตัว ครับ
ซอยประดิษฐ์มนูนธรรม 19 ค่ะ ซอยลาดพร้าว
ครับ
72 ถึงซอยลาดพร้าว 74 ถนนลาดพร้าวนะคะ ซอยลาดพร้าว 107 แยก 2 เฉพาะตึกบุพรัตน์คอร์ดค่ะ ตั้งแต่แยกบางโพถึงท่าน้ำบางโพ ถนนประชาราษฎร์สาย 2 ซอยพหลโยธิน 12 ซอย 20 มิถุนาแยก 5 ถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญ
ครับ อืม
ดับตลอดซอยค่ะ อันนี้ 8โมงเช้าถึง3โมงครึ่งค่ะ
ครับ
ลุงเห็นบอกว่ามีที่อื่นอีก อันนี้ดับนานกว่า
นี่ นานกว่านะถึง5 โมงเย็นเลยใช่ไหมถึง 5 โมงเย็นเลยเนี่ยซอยประชาอุทิศ90วัดคลองสวน
โถ ค่ะ
ตั้งแต่ซอยข้างร้านเหล็กไทยสตีลจนถึงอะไรเนี่ยไทยแคปเหรอ
ค่ะ ถึงไทยแคป
สาทรก็ สาทร15นะ เซหลุย1ก็ดับพัฒนาการ
อันนี้เข้ามาในมือหนึ่ง
แถวนี้เองพัฒนาการ
38 ค่ะ
38 รามคำแหง50 หัวหมากเอ๊ะหัวหมากเมื่อกี้1ถึง3ใช่ไหมอันนี้ปิดเพิ่มอีกนะ
อันนี้ยังดับเป็นช่วงๆใช่ค่ะ 1ถึง 7ปิดเพิ่มอีกค่ะ
17 ซอย7ซอย6เนี่ย ปิดเพิ่มมากขึ้นอ้าวนี่ใกล้บ้านเราเลยอ่อนนุช46นะครับฝั่งซ้าย
ค่ะ
จนถึง3แยกศรีนครินทร์38
ค่ะ และยังมีนนทบุรีอีกค่ะ
อันนี้ตรงนี้เอง
นนทบุรี 8โมงครึ่งถึง3โมงครึ่งนะคะ
ครับ
ยังเป็นวันเสาร์ที่ 22 มิถุนายนค่ะ
อืม ครับ
ก็ปากซอยกรุงเทพนนท์ 29 ถึงซอยกรุงเทพนนท์ 35 นะคะ ถนนกรุงเทพนนท์
อืม ครับ
ตั้งแต่วัดกำแพงหมู่บ้านพิบูลการ์เด้นวิวถึงซอยวัดถนนซอยวัดกำแพงค่ะ
อืมครับ
ปากซอยจันทองเอี่ยมถนนกาญจนาภิเษกอันนี้วันเสาร์นะคะ
อืม
ส่วนวันอาทิตย์ใครบอกว่าวันเสาร์ทำงาน วันอาทิตย์จะอยู่บ้าน
ครับ
วันอาทิตย์นี้ถ้าอยู่ตามพื้นที่นี้ที่จะไล่เรียงให้ฟังเนี่ยหาที่ออกจากบ้านกันดีกว่าอยู่บ้านแล้วมันร้อนนะจ๊ะ
ครับ ฮะ อดข้าวด้วย
ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 3 โมงครึ่งค่ะ คาราโอเกะซิตี้ ถนนซอยประดิษฐ์มนูนธรรม 23 ถนนประดิษฐ์มนูนธรรมค่ะ
ครับ
แล้วก็ซอยลาดปลาเค้า1ถึงซอยลาดปลาเค้า3 ถนนลาดปลาเค้านะคะ
อืม ยังไม่หมดอีกเหรอฮะ
ยังไม่หมดค่ะ
โอ้ทำไมปิดเยอะขนาดนี้เนี่ย
ตั้งแต่ซอย
ปิดทั้งเมืองไหมเนี่ย
5 ถึงซอย 7 ถนนสตรีวิทยา
อืม
2 ค่ะ
ครับ
ถนนแฮปปี้แลนด์ใกล้ตลาดแฮปปี้แลนด์
แฮปปี้แลนด์ด้วยโอ้ตลาดใหญ่นะเนี่ย
อันนี้ย่านบางกะปิเลยนะคะ
อืมตลาดใหญ่เลยเนี่ย
ต่อไปค่ะ8 โมงครึ่งถึง5โมงครึ่งนะคะ
ครับ
ซอยประชาอุทิศ 74/2 ถึงบริเวณปากซอยประชาอุทิศ 78/1
ครับ
ถนนประชาอุทิศฝั่งเลขคู่ค่ะ
ครับ
ยกเว้นซอยประชาอุทิศ 76 ไฟฟ้าไม่ดับ ถ้าใครอยู่ฝั่งเลขคู่แล้วไม่รู้จะไปไหนก็ไปหาเพื่อนที่ประชาอุทิศ
อืม
76 แล้วกัน
ฮะมีไฟอยู่
เพราะว่าไฟไม่ดับค่ะ
ครับ
8:30 ถึงบ่ายโมงค่ะ อันนี้แถวบ้านดิฉันเลยค่ะ
นั่นนะฮะที่ไหนฮะ
พัฒนาเวศ 12 แยก 2 ก็คือซอยสุขุมวิท 71 ปรีดีพนมยงค์ 26ค่ะ
อ๋อ ครับถูกโดนไหม
อุ๊ยแต่บ้านไม่ดับไม่โดนเกือบๆอยู่แยก
อ่า ฮะ
8 รอดไปนะ
คุณต้องหาที่ไปนะแต่เช้าถึงบ่ายเนี่ย
โอ้ยวันนั้นทำงานพอดีรอดตายละ
อ๋อเหรอ
อันนี้ตอนกลับไปบอกที่บ้านค่ะอันนี้จุดนี้บ้านดิฉันเองนะคะ
<laughs> ครับ
ไป 8:30 ถึง 3:30 ค่ะ บริเวณสะพานลอยคนข้ามหมู่บ้านฟาร่าวิวถนนสุวินทวงศ์ฝั่งขาเข้านะคะ
อืม ครับ
ซอยพหลโยธิน 13 ดับตลอดซอย ซอยพหลโยธิน
โอ้
14 ตั้งแต่โรงเรียนรุจิเสรีวิทยาถึงโครงการพหลโยธินปาร์คคอนโดมิเนียมค่ะ ปากซอยเจริญกรุง 107 ตลาดประดู่ 1 ถึงซอยเจริญกรุง 107 แยก 7 ค่ะ ต่อไปนะคะเข้ามาใกล้ๆออฟฟิศเราอีกแล้วอ่อนนุช 46 ค่ะ ก็เป็น 8:30 ถึง 4:30 อ่อนนุช 46 ฝั่งขวาตั้งแต่แท้งน้ำถึง 3 แยกศรีนครินทร์
38
38 อันนี้เป็นฝั่งขวานะคะ
ครับ
ตอนแรกที่บอกไปวันเสาร์เนี่ยดับฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้าย วันอาทิตย์ดับฝั่งขวา
ค่ะ แล้วก็เป็น 9 โมงเช้าถึง 3 โมงครึ่งค่ะ
อืม
รามคำแหง 24 ตั้งแต่แยก 30 ถึง 34 นะคะนนทบุรีค่ะ 8 โมงครึ่งถึงบ่าย 3 โมงครึ่งคลองฝรั่งซอยปูนปั้นหมู่บ้านพฤกษา 1 ซอยโรงพานถนนบางกรวยไซน้อย ไฟดับค่ะ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการแถวๆบ้านเพื่อนบ้านของเราบ้างนะคะ
ครับ
ก็ 8 โมงเช้าถึง 3 โมงครึ่งค่ะ
อืม
ตั้งแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวเฮียดำแฟมิลี่มาร์ทบ้านภาษาจีนหมู่บ้านเทพารักษ์ 4 หมู่บ้านเสรีทิพย์พามาศโครงการเอื้ออาทรบางบ่อหมู่บ้าน 900,000 ถึงร้านกันเองค้าวัสดุถนนปานวิถีฝั่งตะวันออกนิคมอุตสาหกรรมเมืองใหม่บางพลีซอย 6/2 ตั้งแต่บ่อบำบัดน้ำเสียขออภัยค่ะตั้งแต่บ่อบำบัดน้ำนิคมอุตสาหกรรมเมืองใหม่บางพลีบริษัทไทยคิชาประเทศไทยจำกัดบริษัทแท็กเทคจำกัดบริษัทนิชชินโบเมคาทรนิกประเทศไทยจำกัดบริษัทคิดส์ประเทศไทยจำกัดบริษัท PP Coating ประเทศไทยจำกัด
อืม
บริษัทเฟอร์เนีย LCL จำกัดบริษัทโมเดิร์นเคมีคอลจำกัดบริษัท ETA ประเทศไทยจำกัดที่ไล่เรียงมาทั้งหมดนะคะก็เป็นพื้นที่ที่จะมีไฟดับ
อืม
ก็เขาเขียนไปเลยจากประกาศนี้ค่ะการไฟฟ้านครหลวงมีความจำเป็นต้องทำงานเกี่ยวกับสายไฟฟ้าสายไฟนะคะป้อนไฟฟ้าแรงสูงทั้งนี้เพื่อพัฒนาและบำรุงรักษาระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการปฏิบัติงานการไฟฟ้านครหลวงจำเป็นต้องงดจ่ายกระแสไฟฟ้าชั่วคราวในพื้นที่ดังกล่าวดังต่อไปนี้ค่ะ
ครับ ครับครับ
กลับมาต่อ
ใครจะทำอะไร ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็ต้อง
ค่ะ
ดูประกาศนี้ให้ดีนะครับเพราะจะทำไม่ได้
กลับมาเรื่องเมื่อสักครู่นะคะที่มีการร้องเรียนมาว่าบริเวณถนนหทัยราษฎร์สร้างเสร็จแล้วเปิดถนน4เลนแต่วิ่งได้2เลนถนนนี้มีชุมชนมาอยู่อาศัยมากยิ่งขึ้นค่ะแต่ว่าตอนนี้มีป้ายรถเมล์แต่ไม่มีรถเมล์วิ่งผ่านทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะคะมาพูดคุยกับคุณโอภาสเพชรมุนีค่ะผอ.องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมก.จะมาชี้แจงในเรื่องนี้ค่ะสวัสดีค่ะผอ.คะ
ครับ อืม
ครับสวัสดีครับ
ผอ.
ครับ
คะจากเรื่องที่ประชาชนร้องเรียนมาค่ะเรื่องนี้บริเวณถนนหทัยราษฎร์ทำไมมีป้ายรถเมล์แต่ว่ายังไม่มีรถเมล์คะ
ไม่มีรถ
อ๋อก็ตรงถนนไทยราชเนี่ยตอนนี้เพิ่งจะทำเสร็จเองใช่ไหมครับตรงบริเวณปากทางเข้าตรงที่ตัดกับสวิตวงศ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการขยายถนนเพิ่งจะเสร็จเรียบร้อยทางเราก็เขตการเดินรถที่2ก็ได้เริ่มการลงสำรวจนะครับแล้วก็ว่าจะจัดการเดินรถอย่างไรแล้วก็ตรงนั้นในปัจจุบันมีพวกรถสองแถวนะครับรถหมวดสี่ที่ได้รับการเดินรถจากกรมการขนส่งทางบกเดินอยู่ทีนี้ทางกทม ก็คงเล็งเห็นนะครับว่าหมู่บ้านแถวนั้นเยอะนะครับก็ป้ายรถเมล์ต่างๆเนี่ยเป็นการดำเนินการก่อสร้างโดยกทมนะครับแล้วก็มีการสร้างไว้ล่วงหน้าซึ่งเราเองก็คงจะลงมาในรายละเอียดตรงนั้นอีกทีแล้วมีการ ทำประชาพิจารณ์ทำผลการสำรวจแล้วก็นำเสนอกรมการขนส่งทางบกเพื่อจะขอเส้นทางอนุญาตในการเดินรถนะครับจากกรมการขนส่งทางบกอีกทีหนึ่งครับผมครับ
อืมค่ะแล้วคาดว่าน่าจะมีรถมาวิ่งได้ประมาณเมื่อไหร่คะท่านผอ.คะ
คือตัวด้วยการจำกัดของรถในปัจจุบันที่เราในปัจจุบันเราเพิ่มใน รถสาย525 526ที่วิ่งไปคู่ซ้ายคู่ขวานะครับเป็นวิ่งคู่ขนานตรงนั้นแล้วก็ในเส้นนี้เนี่ยเป็นเส้นที่เปิดใหม่เพราะว่าเส้นทางไทยราชเข้าใจว่ามันน่าจะต่อไป ยัง ตลาดมงคลนะครับได้ตรงนี้เราก็คิดว่าบริเวณตรงนี้เราก็คงจะ ก็พยายามให้เร็วที่สุดนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องอันหนึ่งก็ต้องคงจะรอเรื่องรถใหม่เข้ามาก็อย่างเร็วที่สุดประมาณ6 เดือนนะครับผมนะครับคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
อืมเพราะว่า
ก็จะถอดถอน
อืม 6 เดือนเหรออืม
เขาบอกตอนนี้รถสองแถวแน่นมากเลยค่ะท่าน
เพราะตอนนี้ รถขสมกเราไม่มีครับ
ก็ไม่มีรถอืม
เพราะเราก็มีรถอยู่แต่ก็เป็นจำนวนจำกัดที่วิ่งอยู่ใน
อืม
แล้วรถใหม่จะมาเมื่อไหร่มาฮะ
ปัจจุบันนะครับ เพราะถ้าเราเองเราจะต้องเอารถมาวิ่งในเส้นนี้นะครับเราก็ต้องถอนรถจากทางอื่นมานะครับ
โอ้ครับ
ตรงนี้แต่ว่า เดี๋ยวต้องคงหารือกับทางกรมการขนส่งทางบกนะครับเพื่อจะให้ได้การได้รับใบอนุญาตเส้นทางมาก่อนนะครับแล้วก็จะจัดเกิดอาจจะเป็นถ้าเราไม่มีอาจจะให้รถรูปเอกชนวิ่งไปก่อนหรือไงเดี๋ยวก็คง
ครับ ครับ
เป็นการแก้ปัญหาให้เร็วที่สุดในการนะครับ
อืมครับครับก็น่าจะมีรถได้ต่อไปนะ
อืมค่ะ
<laughs> ต่อไปก็น่าจะมีรถได้ใช่ไหมฮะ
ฮัลโหล อะไรนะครับ
ต่อไปก็น่าจะมีรถ
อ๋อต่อไปต้องมีรถแน่นอนเพราะตอนนั้นเป็นรถสี่ถนนสี่เลนอยู่แล้วถนน
ได้ใช่ไหม อ่าครับ โอเคครับ
ค่ะ
แล้วก็ความเจริญมีอยู่เยอะตอนนี้เราก็ไปตรงถนนคู่ซ้ายคู่ขวาไปบริเวณ
ครับ
เพิ่มไปทางนู้นก็
ครับ
ตอนนั้นจะมีปัญหาเรื่องมวลชนเรื่องคือประชาชนอยากได้แต่บางทีเนี่ยรถสองแถวอะไรก็มีการประท้วงเราอะนะครับว่า
ค่ะ
ครับ
เราไปวิ่งทับเส้นทางเขา
อ่า
รายได้รถ
หรืออะไรอย่างนั้นอยู่ก็มีเหมือนกันเรา
พอคะ
ครับ
ก็ค่อยๆเคลียร์ไป
ค่ะ
เพราะมวลชนต่างคนต่างก็
ขอ ค่ะ
มองเห็นผลประโยชน์ตัวเองแต่ของเราเองเราต้องมุมมองถึงผลประโยชน์ประชาชนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพื่อจะผลักดันรถเข้าไปได้ตรงนั้นให้เร็วที่สุดครับผมครับ
ค่ะผอ.คะขอถามเพิ่มอีกนิดนึงค่ะมีประชาชนบางคนเขาถามมาเรื่องของป้ายรถเมล์ในบ้านเราอะค่ะที่ตอนนี้มีเพียงการบอกแค่ป้ายรถเมล์บอกสายที่วิ่งเท่านั้นจะเป็นไปได้ไหมคะที่หลังจากนี้จะมีการปรับปรุงให้ป้ายรถเมล์บอกสายหรือบอกว่าสายนี้วิ่งผ่านจุดไหนบ้างเพราะว่าบางคนเขาไม่ได้ขึ้นรถเมล์เป็นประจำก็อาจจะงงๆแล้วก็หลงทางต้องมารถเมล์มาคันนึงรอทีนึงถึงจะรู้ว่าต้องขึ้นสายไหนทีความเป็นไปได้ใน
ครับ ครับ
เพราะ
เรื่องนี้ล่ะคะ
เรื่องนี้ก็เป็นความฝันเลยนะครับของเราในฐานะเราคนเดินรถแล้วเราก็
ค่ะ
รู้นะครับว่าประชาชนร้องเรียนเรื่องนี้เยอะมากทีนี้เผอิญเนี่ยเรื่องป้ายรถเมล์เป็นเรื่องที่เราแตะไม่ได้เลยนะครับแล้วก็คงจะพยายามหารือกับทางกทมในการทำป้ายรถเมล์อัจฉริยะ
อืม
ในการทำป้ายรถเมล์มองใสเรื่องปลอดภัยด้วยเพราะเราคิดว่าอย่างกรณีที่มีการข่มขืนประชาชนที่วัดศรีเอี่ยมเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับข่มขืนผู้โดยสารอะไรเงี้ยมันก็ควรจะทำให้ป้ายรถเมล์โปร่งแล้วก็ควรจะมีการเป็นไฟวิ่งนะครับมีก็สังเกตการเรามีการนำเสนออยู่ครับในการ
ค่ะ
ครับ
อืม
ทำป้ายรถเมล์ให้ชัดเจนว่าจะทำยังไงและการอัปเดตป้ายรถเมล์อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าบาง
ครับ อืม
ค่ะ
มันในบางสายบางอะไรมีการปรับปรุงเส้นทางเดิมบางสายก็มีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางเดิมตรงนี้ก็คงจะมีการหารือแล้วก็เราได้เริ่มประสานงานกับทางกทมทางท่านรองผู้ว่าจุพลแล้วนะครับว่า
ครับ อืม
ค่ะ
ตรงนี้คงจะมีการหารือมีการรีไว้ในรายละเอียดเพราะว่าผู้ดูแลป้ายรถเมล์ทั้งหมดในกทมนั่นคือทางกรุงเทพมหานครนะครับคือทางท้องถิ่นเป็นคนดูแลครับ
อืมค่ะ ต้องฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะขอบคุณท่าน
อืม
ครับครับไม่เป็นไรครับครับผมครับสวัสดีครับ
มากค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะผู้อำนวยการโอภาสเพชรมุนีนะคะผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดหรือว่าขสมกค่ะก็อย่างที่สาวออฟฟิศร้องเรียนมาถนนหทัยราษฎร์นะคะ บอกรอ6 เดือน
ใช่คอย6 เดือน
รอก่อนแล้วกันค่ะใจเย็นๆกันไป
ครับ แต่ป้ายบอกทางก็คงต้องรออีกนาน
รอน่าจะนานอยู่แล้วเพราะว่าไม่ใช่ขึ้นอยู่กับขสมกหน่วยงานเดียวเป็นเรื่องของกรุงเทพมหานครด้วยแต่อยากให้รีบเร่งให้มีนะคะเพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านประเทศใกล้เคียงเราเนี่ยเขามีกัน
นานฮะ อืม ครับ อ๋อฮะ
ไปหมดแล้วฝรั่งไปไหนมาไหนขึ้นรถเมล์ได้อย่างสะดวกสบายนะคะอยากให้บ้านเรารีบแก้ไขในปัญหาเรื่องดังกล่าวค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
ครับ
ช่วงหน้านะคะมาติดตามค่ะเรื่องของเขาก็ร้องเรียนมาอันนี้เป็นเรื่องของไฟฟ้าจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ